พื้นนะครับ น้ำไหลนองพื้นเลย ทั้งๆที่เราไม่ได้กดไอ้น้ำนะครับ แต่น้ำไหลนะครับ อันดับแรกนะครับ เราไปดูนะครับ วิธีการทำนะครับ ง่ายๆเลยนะครับผม ขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับ วิธีแรกนะครับ ให้เราไปถอดที่สปริงตรงนี้ออกนะครับ ดึงสปริงออกนะครับ ดึงขึ้นนะครับ แล้วก็ดึงลูกยางนี้ออกนะครับ พอดึงลูกยางออกเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็ ใช้ประแจเลื่อนหรือคีมล็อกนะครับ หมุนน็อตตรงนี้นะครับ หมุนออกนะครับ พอหมุนออกแล้วทีนี้ แล้วก็ดึงตรงนี้ออกมานะครับ แล้วทีนี้เราจะเห็นลูกยางนะครับ ลูกยางตัวสีขาวๆตรงนี้นะครับ แล้วก็เทออกมานะครับ เทตะแคงออกมา เสร็จแล้วเราเห็นลูกยางที่อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ลูกยางนี้นะครับ บางทีลูกยางตัวนี้ ตรงหน้าสัมผัสตรงนี้มันเป็นรอย เห็นไหมครับ เป็นรอยหรือบางทีมัน ยางมันซีลมันไม่ค่อยดีแล้วอย่างนี้นะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนนะครับ ซึ่งลูกยางเขาก็จะแถมไปให้ในถุงนะครับ แถมไปในถุงในกล่องนะครับ ที่แถมไปให้ เราก็ทำการเอาลูกยางเปลี่ยนเข้าไปได้เลย ถ้าเป็นลูกยางของใหม่นะครับ หน้าเขาจะเรียบนะครับ เห็นไหมครับ หน้าเขาจะเรียบ เขาจะไม่มีรอยเลยนะครับ ไม่มีรอยเรียบกริบนะครับ นี่คือลูกยางใหม่นะครับ วิธีเปลี่ยนก็ ดึงเอาลูกยาง อันนี้นะครับออก เห็นไหมครับ ดึงออกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาของใหม่สวมเข้าไปนะครับ สวมแล้วก็ดันลงไปให้แน่นแค่นั้นนะครับ นี่ดันลงไปแน่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาสปริงใส่นะครับ สปริงใส่เข้าไปเหมือนเดิม วิธีใส่เข้าไปตัวนี้นะครับ สำคัญนะครับ ต้องตะแคงลงนะครับ อย่าเอาลงแบบนี้นะครับ อย่าใส่ลงไปแบบนี้นะครับ สปริงจะหลุดนะครับ พอสปริงหลุดแล้วทีนี้มันก็ไปอยู่ข้างล่างนะครับ เราใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ มันก็มีอาการเสียงผิดปกติได้นะครับ บางทีน้ำก็ไหลนองเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า สปริงเนี้ยไม่ได้อยู่ในกระบอกตรงนี้นะครับ มันต้องอยู่ในรูแบบนี้นะครับ สปริง ถ้าเขาไปนอนอยู่อย่างเงี้ย ก็ไม่มีค่าอะไร เท่ากับว่า เราใส่เข้าไปเปล่าๆเงี้ย มันก็ลงไปอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ พอลงไปอยู่ข้างล่างแล้วทีนี้ ไอตัวปิดตรงเนี้ย ลูกยางมันดันมาขึ้นไม่ถึงพอดันขึ้นไม่ถึงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ น้ำก็จะไหลเหมือนเดิมนะครับอย่างเงี้ยอย่างสมมติว่า ใส่เข้าไปแบบนี้ใช่ไหมครับได้ลูกยางเนี่ยให้ดูหน้าตานะครับ อันนี้พอใส่เข้าไปแล้วลูกยางมันแตะไม่ถึงครับมันเกือบจะถึงแต่มันไม่ถึง มันจะค้างมันจะหนีกันนิดนึงครับ อย่างเงี้ยพอเราเปิดน้ำจากถังนะครับ น้ำก็จะไหลผ่านลงไปตลอดเลยน้ำก็นองพื้นเหมือนเดิมครับก็ไม่มีประโยชน์นะครับวิธีใส่นะครับก็ทางที่ถูกต้องนะครับก็ ใส่ตะแคงนะครับ เอาไม่ออกมาแล้ว วิธีใส่ที่ถูกต้องก็ ใส่นี้เข้าไปก่อนนะครับ ใส่สปริงเข้าไปก่อนให้สุดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตะแคงลงแบบนี้นะครับวิธีใส่ ก็เสียบนะครับ ค่อยๆเสียบแล้วก็ไหลเข้าไปนะครับ นี่นะครับ จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับวิธีเขาทำงานเขาก็จะ ดันขึ้นดันลงดันขึ้นดันลงแบบนี้นะครับ ตัวนี้พอใส่เข้าไปเห็นไหมครับ ก็จะไปดันตัวนี้ไว้ ดันลูกยางตัวนี้ไว้ก็จะแน่นขึ้นนะครับก็กดนะครับกดแล้วก็เอาตัวนี้ตาม กดไว้แบบนี้แล้วก็ตัวนี้ตามล็อกนะครับ ที่ทดสอบก็อย่าเพิ่งไปเปิดความร้อนนะครับก็ลองกดดูก่อนว่ามันดังแต๊กๆปกติไหม ถ้าดังอย่างนี้ปกติแล้วก็ล็อกน็อตได้เลยครับล็อกให้แน่นได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลองดูอีกทีโอเคถ้าโอเคแล้วเราก็ เอาสายยางใส่เอาสปริงใส่คืนเหมือนเดิมทุกอย่าง แค่นี้นะครับวิธีเปลี่ยน ลูกยางกรณีที่ไอ้น้ำไหลนองพื้นนะครับ วิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆเลยนะครับผม ถ้าใคร อยากจะทำลองทำเองดูได้นะครับเขาจะมีอุปกรณ์แถมไปให้ในกล่องในคู่มือของเรานะครับผม ผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมลงไว้ให้นะครับไม่ว่าจะเป็นซ่อมจักรซ่อมเตารีดไอ้น้ำหรือเตารีดหม้อต้มทุกอย่างนะครับผมจะลงไว้ในคลิปใน YouTube นะครับคอยมาดูได้นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับกับช่างเก่ง รับซ่อมจักรนะครับทางเพจ Facebook นะครับก็เป็นเพจของช่างเก่งซ่อมจักรนะครับถ้าเป็น YouTube ก็ช่างเก่งสอนซ่อมจักรนะครับผม ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับสวัสดีครับ